สวัสดีน้องพนะ่อแม่เนาะมาต่อจากอีพีมเมื่อวานนี้เนาะสาเหตุจากเมื่อวานนี้ว่าตุงไทยไทยจะบ,บีบแตกนะพี่น้องนะจะมันลุดออกไม่ได้รถตื่นแต่เช้าเลยมือนียอีกขั้นหนึ่งไปไทยนะยก็คืออีกขั้นหนึ่งไปดึงรถกระเจะเมาอ,อึงไปดึงกิน เดี๋ยวเราต้องความอนุญาตแป้งไทยกันเนาะเดี๋ยวเราต้อนไปเห็ดหน้าให้ก็สักไทยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันเลยเนาะ ไปพี่น้องบาลเี้ก็รถตุ้งก็มาห่อเน,นาะอ่ะหอหน้าบอลิมาเห็ดว่านเนี่ยท่านพายว่าน,นี่พี่ไอ้บอตุ้งขึ้นไตต้อนข่อมนก็เลยอบอวยถ่ายให้เบิ่งซสัทวิตเนี่ยว่าสิบัไตอ่ะชไตเมือนอื่นทุกย่านเขาบอมีทางเสี่ยวเนาะก็เลยไตเลยไปส้มต้อนขีดระตุ้งกำลังขึ้นรถมากอะคือิเงา้วเติมเนาะ ประตงเห็ดเป็นดิสเห็ดเป็นอะไรให้ให้พี่น้องเด้วยเดี๋ยวประตงสิพาส้มนะว่าเห็ดไปใจแล้วว่านเลเนี่ยนี่เนอะคนถามหวานเลยกต่สิบะมาณนี่แล้วเราสูงเติบพีนนน่น้องก็เรืงไต่ขั้นเลยได้ทีว่ากันว่านี่แหละตัวประตงสีไก่จบขีดหวานเลยแ,เนนแล้วเ,เามาต่อกันเนาะกับอีพีหวานนี่เนาะ เป็นพีไอเราต้องเหตุผลใน,นขึ้นขัดนนะนี่นะคนาทางเป็นพรสัมภายเลยดูดูเขาหน้าแซงเขาจะง่ามเลยขั้นเหนือขึญญ้สุดปุยไงไม่ได้หรอกประมาณเพียงภูเขาเพียงแอลไปเลยเนาะขึ้นขั้นแล้วเราก็ปั๊บ ก็เสร็จสิ้นทยหนึงถ้าเราบอกอื่นกำลังถึงขันข้นคือกันลนะเมื่อนนี้นาชิเล่ใช่หรอเพราะว่าไทยไหวเรียบร้อยแต่ว่านนะี่เนาะเขาน้าแซงเขาจะต้องงามพี่น้อข้านำพ่อก็ถือว่าโอเคนะเห็นเขาน้าแซงอันำนี้จะเป็นของเนาะ ให้เขามาชมคลิปในสองย,ยูนิเดอร์กับฝากกดไล์กดแชร์ให้บอตุ้งเพื่อได้พี่นอ้องแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งโทรฝากลิปนาวหมายเขาบากอกตรงเผื่อเป็นกำลังใจหน่อยได้ <c oughs> เดี๋ยวถ้ามียังให้พี่น้องเบิง้งกับสิตายพี่น้องเบิ้งเนาะเพราะว่าให้เบิ้งนด้นนี่ย่ยานนั่นมึงมีมรายยังเลยเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์ยังบอตุ้งสิตายให้สิเผาฟอกโทกรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วเนาะ <c oughs> เดี๋ยวเขาตัดไปตอน เหตุการณ์นั้นเล่นเนาะตั้งแต่เสาเลย่ด้เหมือนพอพี่น้องตัดมาต่อตอนนี้เลยเนาะทางนี้บอนสีเปาอึองเห็นุอะ้รนะพี่น้องไก่ยังหัวหดเข่งตัวบอไก่สีเหลวหักฟินขั้นเรียบร้อยนะส่วนทางนั้นที่ไอ้บอต้องเห็ดกักบรลังสีเหลวแล้วประมาณเก่าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละอีกหน้อยหนึ่งก็ไก่สีเหลวแล้วกำลังเก็บงานางน่าสังนรณ์ พอเก็บงานแล้วเดี๋ยวเรต้องจะพาเลาะเนาะว่าลวแล้วอะไรไงจาได้น่าหนาใหญ่เลยไม่ใช่พาหล่อเบื้องช่องใหญ่เลยตั้งกี้เขาขี่นนำเราต้องขอประท,ระทายให้เบื้องซ้ำเนาะเดี๋ยวเขาตัดมาตอนนี้ให้เบื้องตัดเสร็จหน้าแล้วเลยนะตอนนี้ก็ประมาณใบสองแล้วก็ร่างสี่ใบาสามใมัางป่านนะี่น่าหนาใหญ่ ขับเอาเ่งน,นะพี่น้องพี่น้องไฮน่าก็แล้ววิธีเรียบร้อยแนละ้วปีอ่ะปะต้องก็ลงมาเห็นต้นองการซองคันแล้ยนะวันนี้เดี๋ยวจะพายยางหล่อไฮนนะัทเนาว่ะละเอียดสุดได้เนี่ยแล้วเดีออย๋ยวเอายางไปเบิ่งกันเลยเนะาะไปเดี๋ยวเอาพายยางหล่อเบิ่งเไยอันนี้ลูกพี่มันคืนเองนะพี่น้องมาต้อกันแหละซองคัน อีกหามงกัสิเหลียมายอ,อ,อันนี้ห้าลังสองมงบ่สามมงโอ้สี่มงก็น่าสิเลแล้วแหละสี่มงเ,งมเึ่งมองเหี่หวั่วข้าจอมุ่งดูเนาะนี่นทางมันคือเหงียงเลยเดี๋ยวคือบ่งไม่นะ เบิ้งองขมกวางพี่น,ะ,น,ะ,ะ,นะเพียงจะว่าอะไรวะในเบิ้งด้วยในกลกองไปลงไปเบื้องไว้น่าหันกวางเตีบขั้นนะสำพายเทิศทางไต่ได้ใช่ได้ไนะหมเหตุห้รถไต่ตัวนี้นะ่งขั้นนะีะเดี๋ยวไปวอยู่ทางนั้นแล้วสิตัด แน่มาฟังนี้คือกันเนาะนี่เนอะเขามาให้เบิ่งอีกฟังหนึ่งละพี่น้องว่าจะได้มันเพียงหรือมันต่ำมันชูง,ทงเทำได้่ยเบิงซื้อแกนเน้อ <c oughs> หน้าพอเสียเนาะยื่นอยู่แ้มขั้นบูกเซเป็นเมตูเนะาะจะคล้องหน้านี่คือกันแหละหน้าห้น,นังกอก็กำลังไทยทางนั้นนะพอมันชูง ดิ no? like. g, ้งกระแข้งแล้วพี่น้องอัันน้นก็จะเป็นฝอซักเนาะผู้จะข้อหน้าคือกันแหละนะครับที่เป็นฝอเสียวฝอบอตุ้งหมนแหละที่เป็นเสียวฝอปอ้วตุ้งเหมือนนั่นเนาะโอ้โหก็กะกะอยู่หยัดแล้วพอจะได้มาเอินเดียวนี่สวัสดีสวัสดีบุคคลได้ลงคลิปเนาะเดี๋ยวมือหนาเขามีโอกาสท้าเ็จคลิปน้ำกันใหม่มือวางก่อนเดี๋ยววันนี้เราก็สิมีโอกาสวางวางแลละ เอาไปเบิ่งเขาปะเขาหน้าสงกงง่งามๆีิหนอวงโนเคียวกรมทางนะทางนี้มันมีนนำนั่นน้ำมาจากอันนี้คลองข้าเจ้าเลยรุดไทยขยากงูว่านนี่วัตุงไทยเกือบรถข้าขี้ต้มมันเหมือมนไทยเนี่ยนอกคณะ อ้าเกือบรุดนีคลองเขาเจานี่น่าคลองนั่นแหละไอ้ดอกนด้พายังหรอเข้มขัดมากนี่กล่องอะไรบ้างนี่ล่องลงเลื่นช่อก่องเขาเจาะเลื่อ นาะเดี๋ยวเราตัดไปหอดูนะถ,ถ่ายกลับม้านนะพี่น้องรถอันเก่าี่นาะพี่น้องคันพา,ายฝั่งนีที่เป็นทุนทางว่ามันสูงจะได้มันนุ่งถั่วหัวทั่วเบาอึงพี่น้องหน้าหายยิ่เต๋อเพอ่์ชิญ่ามมาหอด้วยกับเมย์เพอแล้วกว้างที่เป็นทุนทางเเนาะที่บต่ตรงว่าพี่อร์บ่ต้องจิขึ้นไตอ่ะแหละบ่ได้ทายใช่ต้องันขำก่อน ไปเดี๋ยวเายังไปรอกปึงหายหนั่นเนาะเป็นจะได้ไหนแล้วเดี๋ยวฮันตดไปตอนมีเหตุการณ์นั้นๆเลยเนาะ <laughs> ไปกันเลยงา <laughs> นพี่น้องบานียก็ใกล้สี่เหลี่ยมแล้วแหละ <laughs> กินตำสมข้าวเอลือกอื่นกินลืมไายก็ได้กินเหลี่ยมกินตำหงมกินซองหยกแล้จริงๆกำลังเก็บงานอยู่ละ ันเมื่อยแล้วก็จบพอไปได้เป็นอ่ตอนนี้กำลังเก็บงานเบื้องทางมันตำมันซูงน่ะมัน อันน e ี้สะท้อนกับแดดเลยบัวหยกเข้มขับรถข้าจ้กก็เริ่มเที่ยวได้ละถ้าบัเห็ดทางนะข้าจ้กก็ขึ้นชื่อไป้เที่ยวง่ายเผ็ดเด็ดเผ็ดกินตำแหงเลย มึงเดา่น้ยงวย่าจะใช้คุยยังเงาทุ่ทคนเก็บงานก็นเลยได้ไลายเติมแล้วตอนนี้รายนิ้ลงพคุณเนาะคือขั้นนนะ่ะไอจีแล้วนัว้นแหละ เริ่มเก็บงาน,นเนาะมรตุ้มซ่มก็ไปเห็นไงค่ครักันะเสียงลมขอกกล่องเลยนะ ทุกคนไฮนี่ก็คือว่าแล้วมันสีโอยเนาะไฮเบาอึงไทยอ่ะพอดีนี่นะเพิ่นสีหวานนะาดีนี่น่ะเข้าพอสักสีสีดำเอ้านี่นี่ก็สีดำไฮนี่ไทยไทยปั๊บเลยเราไทยคือว่าจบสิ้นเลยไฮนั้นยังไทยอ่ะน่ะเนาะไทยปั๊บมั้งโบไทยปั๊บก็ไทยคือกันนี่แหละนาสิไทยปั๊บแหละไฮนี่เบาอึงกำลังไทยเนาะ Nhưng hàm nắp là hàm hiệu hàm hiệu hàm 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 là hàm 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 ลงไปลงมากอะบอลเชิงวันญ,ใญ่ใหญ่กว่าวรับนะชิเปิ้ลป้านกันหน่อยนะมันโค้งนาะหายเนาะอหายเนี้นเป็นเหลี่ยมหายแบบหายเป็นยาวสี่เหลี่ยมเนื้อหายเนี้เป็นเหลียหล่ยมเ,เยมจ้ามันจะเจาหาเจาะแสดง คลิปไทพยพี่น้อง,ง,อง,อกกงกกเบิ่งยาวๆเนาะพอผ่ากันสักสี่ฝ่เนาะผาาบ่เป็นแล้วไทยนี่ก็โอเคแล้วเนาะน่าชีแล้วเป็นสีเรียบร้อยแล้วไทยแล้วนี่ก็ขึ้นไปปั๊บเดินเที่ยงให้ข้าเจ้าเนาะแล้วก็สี่ฝากันกลับบบเนี่ขฉีกกันเห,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 หี่ยวพอสมควรเลยเหวเติมเลย เดี๋ยวถ่าส้มคลิปหนาแล้วพี่น้องว่าคลิปหนาจะเป็นคลิปเอียงกับหูคือกันเนาะเดี๋ยวต้องขอเนี่ยตัดไปตอนจบคลิปแล้วนั่นี่เนาะเผื่อสิเหล่านี่เดี๋ยวคลิปมันสียาวเกินไปเนาะซ้ำพี่น้องเฮ็ยนี่เดี๋ยวให้หน้าใหญ่จะได้นาะเห็ดนี่ประมาณนี้นะพี่น้องยาวใหญ่กว้างจะได้กัประมาณนี้แหละ ว้าวแปลกๆเจ๊ตัดไปเลยนะ thank you